ลองดูตัวอย่างแรกนะครับ สาร A ทำปฏิกิริยาตามกฎอัตราของปฏิกิริยาอันดับ 1 โจทย์บอกปฏิกิริยาอันดับ 1 ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าปฏิกิริยาอันดับ 1 หน้าตาที่เราจะนำมาใช้มันจะเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับ รู้ค่า K มาเท่านี้ เขาบอกว่าข้อกอไก่จงหาอัตราเริ่มต้น อัตราเริ่มต้นก็คือตัว R เนี่ยแหละนะครับ ถ้าความเข้มข้นเริ่มต้นเท่ากับ 1 โมลาร์เพราะฉะนั้นอันนี้เรารู้อะไร เรารู้ A นะครับ เท่ากับ 1 โมลาร์หรือ A0 แบบนี้ก็ได้ อันนี้คือความเข้มข้นเริ่มต้น ข้อกอไก่ก็ถามตามนี้ ข้อขอไข่จงหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาหลังจากเวลาผ่านไป 1 นาที เพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้แล้วว่าอันนี้คือ t เท่ากับ 1 นาที สิ่งที่เราจะต้องดูให้ดีนะครับ เรื่องเวลาเนี่ยให้เราดูหน่วยของค่า k เป็นหลัก ถ้าหน่วยของค่า k ที่เขาบอกไว้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม อันนี้คืออะไร เป็นวินาทีใช่ไหม ดังนั้นเวลาเนี่ยที่เราจะนำมาแทนค่าในสมการเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับหน่วยในค่า k เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอันนี้ให้เป็น 60 วินาที อันนี้ผมกำลังพยายามให้คุณวิเคราะห์ตามนะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณไม่คิดตามเสร็จ คุณจะเอา 1 นาทีไปแทนในสูตร และจะผิดทันที อ่ะดูข้อกอไก่ก่อน เขาบอกว่าจงหาอัตราเริ่มต้น ถ้าทราบความเข้มข้น สาร A ทำปฏิกิริยาตามกฎอัตรานะครับ ได้ปฏิกิริยาอันดับ 1 เพราะฉะนั้นสาร A ทำปฏิกิริยาและได้อะไรก็ไม่รู้ ผลิตภัณฑ์เราไม่สนใจแล้ว เราสามารถเขียนกฎอัตราขึ้นมาได้ถูกไหมตามตรงนี้นะครับ R เท่ากับ K 1 คูณ A ซึ่งตรงนี้ยกกำลัง 1 และ R เนี่ยสามารถเขียนอัตราการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสาร A เทียบกับเวลาได้ ทีนี้โจทย์บอกมาครบแล้ว มีทั้งอะไร มีทั้งค่า K มีทั้งค่า A ดังนั้นเขาให้หาที่เวลาเริ่มต้น t เท่ากับ 0 เรารู้ทั้งคู่ค่า k เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับเวลาเลย มันจะเท่ากันไม่ว่าคุณจะศึกษาเวลาช่วงไหนก็ตาม ตรงนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องแทนอะไร เราจะต้องแทน a 0 อ่ะ อันนี้จริงๆแล้วผมก็ต้องเขียนตรงนี้เป็น a 0ด้วย ขออภัย a 0เท่ากับเท่าไหร่ 1 โมลาร์แทนเข้าไปนะครับ ส่วนค่า k โจทย์บอกไว้ตรงนี้ 5 เราแทนค่า k เข้าไปนะครับ และแทนความเข้มข้น 1 โมลาร์เข้าไป สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้ ตรงนี้หน่วยมันจะรวมกันเป็นโมลาร์ต่อวินาทีนะครับ ได้เป็น5คูณ10กำลังลบ5อัตราการเกิดปฏิกิริยามีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ หน่วยถูกต้อง เพราะว่ามันจะเป็นหน่วยแบบนี้เสมอ แต่ถ้าคุณพลาดคุณไปทำโดยที่ไม่ได้พิจารณาหน่วยเนี่ย เดี๋ยวข้อขอไข่เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลย ถ้าเราใช้หน่วยของเวลาเป็นนาทีเนี่ย เราจะพลาดอะไรบางอย่างไป ในข้อขอไข่เขาบอกว่าจงหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาหลังจากเวลาผ่านไป 1 นาที ดังนั้นตรงนี้เขาเซตมาแล้วว่า t เท่ากับ 1 นาที r ควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหม ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นเดลต้า A ที่เปลี่ยนไปมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับเทียบกับเวลา 1 นาที เพราะฉะนั้นเราเคยมีข้อมูลว่าเราสามารถหาค่า r นะครับจากตรงนี้สูตร r เท่ากับ เดลต้าความเข้มข้นเทียบกับเวลาใช่ไหม แล้วมีเครื่องหมายลบแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเรารู้อะไรแล้ว เรารู้ a เริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ a 0เราก็ต้องการหา a ที่เวลา t เท่ากับ 1 นาที แล้วเดี๋ยวเอามาแทนตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะกลายเป็น a ลบ a 0นะครับ เหลือตัวนี้ตัวเดียวที่เรายังไม่รู้ เราหาตัวนี้มา ปฏิกิริยาเป็นปฏิกิริยาอันดับ 1 ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมองก็คือไปเอาสมการกฎอัตราอินทิเกรตมานะครับ เราก็ไปเลือกสมการซึ่งเป็นของ natural log มาใช้นะครับ สิ่งที่เรา นำมาเราจะหาตัวนี้นะครับ แทนสิ่งที่รู้เข้าไป ตรงนี้รู้ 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 เพราะฉะนั้นแทนเข้าไปทุกอย่าง นะครับ log 1.0 เมื่อแทนค่าไปแล้ว มันมีค่าเท่ากับ 0 ส่วน k ตรงนี้5คูณ10กำลังลบ5ใส่หน่วยไปด้วย คุณเห็นเวลาไหม ตรงนี้ ถ้าคุณใช้แค่ 1 นาทีเนี่ย หน่วยที่มันคูณกันอยู่เนี่ย มันจะตัดกันไม่ได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นวินาทีปุ๊บหน่วยตัดกันได้ พอหน่วยตัดกัน คู่นี้คูณกันจะไม่มีหน่วยได้เป็น3คูณ10กำลังลบ3นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถหา a ได้โดยเอา exponential เข้ามาทั้งสองฝั่ง นะครับ ฝั่งด้านซ้ายจะได้ a ออกมา ตรงนี้เป็น exponential ยกกำลังลบ 0.03 กดเครื่องคิดเลข จะได้ค่านี้ออกมา ซึ่งพอเราได้ค่าปุ๊บ เรารู้แล้วว่าความเข้มข้นยังไงหน่วยก็เป็นโมลาร์ใส่หน่วยไปด้วย อ่ะ เรียบร้อยนะครับ พอเราได้ a ตรงนี้ปุ๊บ เราไปเขียนสมการนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอัตราการเกิดปฏิกิริยา R เท่ากับการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารตั้งต้น นะครับ ก็คือสาร A เทียบกับเวลา เปลี่ยนลักษณะที่เป็น differential ตัวนี้ให้อยู่ในรูปเดลต้าได้นะครับ เราแทนค่าตัวนี้ด้วย 0.997 ส่วนเทอมนี้คือ 1.000 โมลาร์เพราะฉะนั้นมันลบกันเนี่ย เราจะเห็นว่าข้างหน้าน้อยกว่าข้างหลังใช่ไหม พอลบกันมันจะติดลบ แต่พอมาเจอเครื่องหมายลบที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้เป็นบวก และก็หารด้วยเวลา เวลา t 0คือ ตรงนี้คือ 0 ตรงนี้คือ 1 นาทีคือ 60 วิ คุณก็แทนค่าเข้าไปตรงนี้ หารกันออกมาแล้วจะได้ค่าเท่ากับ5คูณ10กำลังลบ5โมลาร์ต่อวินาทีนะครับ ความเข้มข้นคือโมลาร์ส่วนข้างล่างคือเวลาที่เป็นวินาที เป็นหน่วยของ R เพราะฉะนั้นอันนี้เรียบร้อยถูกต้องอ่ะตัวอย่างต่อมา ตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่าจากปฏิกิริยานะครับ ที่มีสมการเคมีเป็น 2ab3 ได้เป็น a2 บวก 3b2 จงพิจารณากราฟด้านล่างและตอบคำถาม อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ คุณดูไว้และทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เราจะพบว่าเขาให้กราฟซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอะไร ความเข้มข้นกับเวลา แค่หลับตาก็รู้แล้ว ความเข้มข้นกับเวลา ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาอันดับอะไรเอ่ย อันดับ0นะครับ เพราะฉะนั้นข้อกอไก่ตอบได้ทันทีเลย อันดับของปฏิกิริยาคือปฏิกิริยาอันดับ0มันเกิดจากการที่เราอ่านหนังสือทำความเข้าใจมาเรื่อยๆ แค่เห็นความสัมพันธ์แค่ตรงนี้รู้แล้วลักษณะกราฟเป็นเส้นตรงลงมาแบบนี้ เป็นปฏิกิริยาอันดับ0เขาถามว่าค่าคงที่อัตราคืออะไร ค่าคงที่อัตราคือค่า k ใช่ไหมกราฟลักษณะที่มันลงแบบนี้ นะครับ ความชันมันเป็นลบ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ถ้าเราทราบความชันความชันในที่นี้เขาบอกไว้นะครับ สังเกตดีๆ เขาบอกไว้ตรงนี้ เส้นนี้มีความชัน m เท่ากับลบ2ส่วน3โมลาร์ต่อวินาที เรารู้ว่าความชันนะครับ สามารถหาได้จากความสัมพันธ์ก็คือ m เท่ากับลบ k ถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะรู้ k k ก็เท่ากับลบ m ซึ่งเท่ากับลบ2ส่วน3โมลาร์ต่อวินาที เพราะฉะนั้นคุณจะได้ว่า k ในกรณีปฏิกิริยาอันดับ0มีค่าเท่ากับ2ส่วน3โมลาร์ต่อวินาที เรียบร้อยนะครับ ครึ่งชีวิตหาได้อย่างไง ครึ่งชีวิตจริงๆแล้วไม่ยากหรอก มันก็มีตัวเลขอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ถ้าเราสามารถนำสูตรมาใช้ได้เลย ตรงนี้ครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาอันดับ0สามารถหาได้จากความเข้มข้นเริ่มต้น หารด้วย 2 คูณกับค่า k เพราะฉะนั้นความเข้มข้นเริ่มต้นคืออะไร เราเรียนไปตั้งเยอะเมื่อกี้ใช่ไหมดูจากกราฟสิ ที่เวลา t เท่ากับ0เนี่ยความเข้มข้นมันระบุตรงไหน คือจุดนี้ถูกไหม ดังนั้นอันนี้คือ 0.8 โมลาร์เอามาแทนค่า เลข 2 อันนี้มาจากสูตร ค่า k เราเพิ่งหาได้เอามาแทน2ส่วน3โมลาร์ต่อวินาที เพราะฉะนั้นหน่วยตัดกันจะเหลือเป็นวินาทีนะครับ 0.6 วินาทีคือครึ่งชีวิตของปฏิกิริยานี้โอเคนะครับ เราได้อันนี้เรียบร้อยนะครับดูตัวอย่างต่อมานะครับ การสลายตัวของซูโครสเป็นกลูโคสและฟรักโตสเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งคุณจะเห็นว่าเขาเกริ่นมาซะน่ากลัวเลยซูโครสกลายเป็นกลูโคสและฟรักโตส แต่สิ่งที่เราจับประเด็นก็คือปฏิกิริยาอันดับหนึ่งโดยมีครึ่งชีวิตของปฏิกิริยาเท่ากับ 3.33 ชั่วโมง อันนี้ครึ่งชีวิต เพราะฉะนั้นคุณรู้ว่าอันนี้คือ t 1ส่วน2เท่ากับ 3.33 ชั่วโมง ให้อุณหภูมิมาด้วย จะมีอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นที่เหลือ อยู่ต่อความเข้มข้นเริ่มต้นของซูโครสเท่ากับเท่าไหร่หลังจากเวลาผ่านไป 9 ชั่วโมง T เท่ากับ 9 ชั่วโมง โจทย์ข้อนี้ไม่ค่อยดีนะ เวลาที่เขาออกหน่วยที่เป็นเวลาเป็นชั่วโมงมาและใช้ตัวเลขที่เป็น 3.33 ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครใช้กันนะ มันควรจะระบุว่าเป็น 3 ชั่วโมงกี่นาทีอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าเราจะสามารถหาจุดลงตัวจากตรงนี้ได้ไหม เราก็ลองดูนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเรารู้แล้วว่าเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาให้เวลาครึ่งชีวิตมาไปเอาสูตรของเวลาครึ่งชีวิตมานะครับ ปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเวลาครึ่งชีวิตไม่ขึ้นกับความเข้มข้นเริ่มต้น จะขึ้นอยู่กับค่า K เท่านั้น มีค่าเท่ากับ 0.693 หารด้วย K1 ดังนั้นจากตรงนี้สิ่งที่เราจะได้เราจะสามารถหาค่า K1 ออกมาได้ เพราะ K1 จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าเมื่อเราได้ K1 เราจะนำมาแทนในสมการหลักที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มข้นกับเวลาได้ถูกไหม ดังนั้นเมื่อนำสูตรอันนี้มาใช้ย้ายข้างให้เรียบร้อย K1 อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นตรงนี้เป็น 0.693 หารด้วยตรงนี้นะครับ เขาใช้ 3.33 ชั่วโมง พอเขาได้แบบนี้ปุ๊บ หารออกมาแล้วจะได้เป็น 0.208 ต่อชั่วโมง พอเราได้ค่า K นะครับ เดี๋ยวเราเอาค่า K มาแทนตรงนี้ ทีนี้อ่านโจทย์ดีๆ โจทย์เขาถามอะไรเรา เขาถามว่าจะมีอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นที่เหลือต่อความเข้มข้นของซูโครสเท่าไหร่ ความเข้มข้นที่เหลือก็คือตอนแรกมี A0 อยู่ใช่ไหมอันนี้คือความเข้มข้นเริ่มต้น ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป 9 ชั่วโมง ความเข้มข้นที่เหลือของคุณก็จะเป็น A ถูกปะครับ มันลดลง สิ่งที่เขาให้หาคืออัตราส่วนระหว่าง A เทียบกับ A0 นะครับ ตรงที่เขาเขียนตรงนี้จะมีอัตราส่วนระหว่างความเข้มข้นที่เหลือต่อความเข้มข้นเริ่มต้นคือ A ส่วน A0 ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะพอเขาให้มาแบบนี้ไม่ยากแล้วนะครับ เราเอาสมการนี้มานะครับ สิ่งที่เราได้คือคุณจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเทอมของ A เทอมนี้เป็นเทอมของ A0 ส่วนนี้เป็นเทอมที่มี K กับ T อยู่ใช่ไหม K เราทราบแล้วจากตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยเขาให้หาอัตราส่วนตรงนี้ มันจะช่วยเราง่ายขึ้น คือเราจับคู่นี้มารวมกัน พอคุณจับคู่นี้มารวมกันเนี่ย เราเอาอันนี้เป็นตัวตั้ง แล้วเอาอันนี้ย้ายฝั่งมา มันจะกลายเป็นลบนะครับ คุณจะเจอเหตุการณ์ ln a ลบ ln a 0ซึ่งไอตัวนี้เมื่อเขียนอยู่ในรูปสูตรของ log แล้วมันจะเป็น log ของผลหารตรงนี้ เสร็จแล้วด้านขวามือก็จะมีอันนี้อยู่ สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เราต้องการหาแค่เฉพาะอัตราส่วนตรงนี้ใช่ไหม ดังนั้นคุณอาจจะใส่ exponential ไปก่อนเลยก็ได้ หรือคุณจะแทนค่าตัวเลขเข้าไปก่อน อ่ะ เราสามารถแทนค่าตัวเลขอะไรได้บ้าง แทนค่า k เข้าไป แทนเวลาเข้าไป เพราะฉะนั้นค่า k คือตรงนี้ 0.208 ต่อชั่วโมง คูณกับเวลา 9 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้หน่วยตัดกันนะครับ คุณได้ค่านี้ออกมา ซึ่งมีค่าติดลบตามตัวเลขตรงนี้ อันนี้อยู่ในรูป log ใช่ไหมครับ จะเอาออกต้องทำไงเอ่ย ใส่ exponential เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็จะใส่ exponential คุณจะเห็นว่าฝั่งที่เราใส่ exponential ยกกำลัง log a ส่วน a 0จะจัดรูปร่างได้เป็นแบบนี้ และฝั่งนี้ exponential ยกกำลังลบ 1.872 ถอดออกมาด้วยเครื่องคิดเลขได้ค่าเท่ากับเท่านี้ อันนี้แหละคือคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่ายากไหม ผมก็ตอบว่ายากอยู่พอประมาณนะครับ แต่มันไม่ได้ยากเกินความสามารถเราถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ